الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับอัลฮัมดุลิลลาห์นะครับ ขอชุกรต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับวันนี้ก็ผ่านไปอีกค่ำคืนหนึ่งนะครับวันนี้เข้าสู่คืนที่ 18 ของเดือนรอมฎอนแล้วแปลว่าเราถือศีลอดกันมาแล้วทั้งหมด17วัน ฉะนั้นละหมาดตะรอเวียห์จะเหลืออยู่ก็11ถึง12คืนนะครับเท่านั้นแปลว่าเหลือไม่กี่คืนแล้วนะครับซึ่งวันนี้ก็เหมือนเคยนะครับเราก็จะมาให้ความรู้กันเล็กๆน้อยๆในเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับศาสนาของเราซึ่งท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับพวกเราทุกคนต่างรู้กันว่าพวกเราทุกคนถูกสร้างให้มีชีวิตขึ้นมาในโลกดุนยานี้เนี่ยเพื่อจุดมุ่งหมายที่ยิ่งใหญ่ เพื่อจุดมุ่งหมายที่สำคัญที่สุดนั่นคืออะไรพี่น้องนั่นคือการเคารพอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ท่านพี่น้องเคยสงสัยไหมว่า อิบาดะห์ที่เราปฏิบัติเนี่ย นะครับเราจะปฏิบัติอิบาดะห์อย่างไรที่จะให้อัลลอฮฺตะอาลาตอบรับการงานของเราการละหมาดของเราวันละ5เวลาการถือศีลอดของเราการทำซอดาเกาะห์การจ่ายซะกาตการทำคุณงามความดีการอ่านอัลกุรอานของเราเนี่ยที่เราทำกันทุกวันทุกวันทุกวันพี่น้องเราจะทำยังไงให้อัลลอฮฺตะอาลาตอบรับเพราะอะไรพี่น้องเพราะบางครั้งเราทำไปแล้วปรากฏว่าเราไม่ได้รับการตอบรับสิ่งที่เราทำไม่ถูกต้องอัลลอฮฺตะอาลาไม่ตอบรับและคราวนี้แสดงว่าการปฏิบัตินั้นจะต้องมีเงื่อนไขที่สำคัญจะต้องมีชูรูตที่สำคัญและชูรูตที่สำคัญหรือเงื่อนไขที่สำคัญในการงานที่เราปฏิบัติว่าสิ่งที่เราทำนั้นจะถูกตอบรับหรือไม่ถูกตอบรับมีอยู่2ข้อด้วยกันจำง่ายๆพี่น้องนะครับมี2ข้อข้อแรกคืออะไรพี่น้องข้อแรกนั่นก็คือสิ่งที่เราปฏิบัตินั้นจะต้องทำด้วยกับหัวใจที่อิคลาสแปลว่าบริสุทธิ์ใจเพื่ออัลลอฮ์แต่เพียงผู้เดียวไม่ได้ทำสิ่งนี้ทำเพื่อมนุษย์แปลว่าทำให้มนุษย์เห็นหรือทำให้มนุษย์ได้ยินอ่านอัลกุรอานเพื่อให้มนุษย์ได้ยินแล้วชื่นชมอยากจะได้ยินคำชื่นชมหรือทำเพื่อให้คนในมองเห็นสิ่งที่เราทำแบบนี้ได้ผลบุญไหมไม่ได้แถมเป็นบาปเพราะนั่นคือชิริกเล็กนั่นคือการโอ้อวดนั่นคือริยะนั่นคือซุมอะห์แต่สิ่งที่เราทำจะต้องทำเพื่ออัลลอฮฺตะอาลาแต่เพียงผู้เดียวอัลลอฮฺตะอาลากล่าวไว้ในอัลกุรอานบอกว่าวะอันนัลมาซาญิดะลิลลาห์อัลลอฮฺบอกแท้ที่จริงบรรดามัสยิดนั้นทำไมพูดถึงมัสยิดพี่น้องเพราะมัสยิดเป็นสถานที่อิบาดะห์แต่ไม่ได้หมายถึงมัสยิดเพียงอย่างเดียวหมายถึงสถานที่อื่นด้วยเพราะอิบาดะห์ทั้งหมดที่เราทำจะต้องทำเพื่ออัลลอฮ์ฟะลาตะดะอูมะอัลลอฮิอะฮะดะดังนั้นเจ้าอย่าได้วิงวอนดุอาในที่นี้มีความหมายสองอย่างหนึ่งดุอาที่แปลว่าการขอ สองดุอาที่แปลว่าอิบาดะห์ฉะนั้นเราอย่าได้อิบาดะห์ต่อสิ่งใดเพื่อสิ่งใดนอกเหนือจากอัลลอฮ์เท่านั้นเราจะต้องอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ตะอาลาแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้นอีกอายะห์หนึ่งพี่น้องอัลลอฮ์ตะอาลากล่าวบอกว่าฟะมันกานะยารจู พี่น้องฟังให้ดีนะครับ ฟะมันกานะยารจูลิกาอะร็อบบิฮิอัลลอฮ์บอกในซูเราะห์อัลกะฮฟีอายะห์สุดท้ายดังนั้นผู้ใดก็ตามที่เขาปรารถนาอยากจะได้รับรางวัลตอบแทนณที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮ์สั่งว่าอย่างไงฟัลยะอามันอามาลันซอลิฮาใช่ไหมครับหนึ่งดังนั้นเจ้าจงปฏิบัติคุณงามความดีอามันซอลิฮ์จงทำในสิ่งที่ดี อันนี้ต่อพี่น้องวะลายุชริกบิอิบาดะติร็อบบิฮิอะฮะดะและอย่าได้ทำชิริก ร่วมกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการปฏิบัติอิบาดะห์นั้นๆเป็นอันขาดฉะนั้นนี่เป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งใช้เราว่าการงานที่เราทำจะต้องทำเพื่ออัลลอฮ์ตะอาลาแต่เพียงผู้เดียวเพราะมิฉะนั้นแล้วมาถึงวันกิยามะห์เป็นแบบไหนพี่น้องวะกอดิมนาอิลามาอามิลูมินอามัลินฟะญะอัลนาฮูฮะบาอัมมันซูรออัลลอฮ์บอกเมื่อถึงวันกิยามะห์เมื่อเรามาถึงการงานที่พวกเขาปฏิบัติเอาไว้เนี่ยเราจะทำให้การงานที่เขาเคยทำเอาไว้เนี่ยเป็นเหมือนอะไรเป็นเหมือนฝุ่นที่ปลิวเราล่มปลิว ลอยใช่ไหมครับว่อนเลยเพราะอะไรเพราะสิ่งที่เขาทำเขาไม่ได้ทำเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่คือเงื่อนไขที่หนึ่งเงื่อนไขที่สอง คือสิ่งที่เราทำจะต้องตรงตามคำสั่ง แบบอย่างการยอมรับที่ท่านรอซูลได้เคยปฏิบัติเอาไว้ใช่ไหมครับฉะนั้นอัลลอฮฺตะอาลาจึงสั่งไว้ในกุรอานบอกว่าวะมาอาตากุมุรรอซูลสิ่งใดก็ตามที่รอซูลได้นำมายังพวกเจ้าฟะคูดูจับมันไว้ยึดมันไว้ทำสิ่งนั้น วะมานะฮากุมอันฮุและสิ่งใดที่ท่านรอซูลห้ามท่านรอซูลไม่ได้ทำท่านรอซูลไม่ได้ปฏิบัติไม่ได้สั่งเอาไว้ฟันตะฮูหยุดเลยอย่าไปทำนะครับนี่คือคำสั่งของใครพี่น้องคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและอีกอายะห์หนึ่งพี่น้องบรรดาอุลามะเรียกว่าอายะตุนมิฮนะห์เป็นอายะห์ที่จะเป็นข้อสอบสำหรับพวกเรา จะเป็นข้อสอบว่าพวกเราเนี่ย รักรอซูลรักอัลลอฮ์จริงหรือเปล่าเพราะอัลลอฮ์บอกว่ากุลอินกุนตุมตุฮิบบูนัลลอฮ์อัลลอฮ์สั่งให้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมประกาศบอกว่ามุฮัมมัดเจ้าจงประกาศบอกว่าหากว่าพวกเจ้ารักอัลลอฮ์ ดูพี่น้องว่าเราจะรักอัลลอฮ์จริงไม่จริงหากพวกเจ้ารักอัลลอฮ์ฟัตตะบิอูนีให้ปฏิบัติตามฉัน หากว่าพวกเจ้ารักอัลลอฮ์ให้ปฏิบัติตามฉันปฏิบัติตามใครพี่น้องปฏิบัติตามท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแปลว่าหากว่าเราไม่ปฏิบัติตามท่านรอซูลนั่นแปลว่าเรา ไม่รักอัลลอฮ์ ใช่ไหมครับบรรดาอุลามะจึงเรียกว่าอายะตุนมิฮนะนี่เป็นบททดสอบอายะนี้เป็นอายะที่สำคัญและเวลาที่เราปฏิบัติตามท่านรอซูลแล้วมันได้อะไรพี่น้องยุฮบิบกุมุลลอฮุวะยักฟิรละกุมซุนูบะกุมอัลลอฮ์ตะอาลาจะรักพวกเจ้าและอัลลอฮ์ตะอาลาจะอภัยในความผิดให้แก่พวกเจ้าฉะนั้นมีแต่ความดีงามมีแต่ความประเสริฐทั้งนั้นฉะนั้นนี่คือสองเงื่อนไขที่สำคัญในการที่เราจะต้องปฏิบัติจะต้องมีในขณะที่เราปฏิบัติอิบาดะห์หนึ่งอิคลาสสองปฏิบัติตามแบบอย่างของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฉะนั้นตรงนี้ทำให้เรารู้ถึงความสำคัญของการปฏิบัติตามแบบอย่างของท่านรอซูลมีหะดีษอีกสองบทพี่น้องสั้นๆท่านรอซูลสอนบอกว่ามันอามิละอามัลันไลซะอะลัยฮิอัมรุนาท่านรอซูลบอกใครก็ตามที่ทำเรื่องหนึ่งเรื่องใดแปลว่าอะไรทำอิบาดะห์ทำเรื่องหนึ่งเรื่องใดไลซะอะลัยฮิอัมรุนาการที่เขาทำนั่นน่ะไม่ใช่คำสั่งของเรานะท่านรอซูลบอกฉันไม่ได้สั่งให้ทำสิ่งนั้นฟะฮุวะรัดดุนสิ่งที่เขาทำอัลเลาะห์ตะอาลาจะไม่ตอบรับในสิ่งที่เขาปฏิบัติฉะนั้นนี่เป็นสิ่งสำคัญที่บอกให้เรารู้ว่าการเชื่อท่านรอซูลการศรัทธาต่อท่านรอซูลการปฏิบัติตามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็น คำสั่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและในเมื่อเป็นคำสั่งของอัลลอฮ์ตะอาลาจำเป็นที่เราต้องปฏิบัติตามไหม จำเป็นและถ้าหากว่าเราไม่ปฏิบัติตามจะถือว่าเราเป็นผู้ที่ศรัทธาหรือผู้ปฏิเสธ เป็นผู้ปฏิเสธใช่ไหมครับฉะนั้นหน้าที่ของเราคือปฏิบัติตามแต่ยังมีอีกหนึ่งข้อพี่น้องเป็นอีกสิทธิหนึ่งที่ท่านรอซูล เป็นสิทธิที่เราจะต้องปฏิบัติต่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นอีกหนึ่งคำสั่งเหมือนกันนั่นคืออะไรพี่น้องนั่นคือการให้ศอลาวาตต่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมศอลาวาตแบบไหน วิธีแบบไหนมีรูปแบบอะไรบ้างและมีความประเสริฐแบบไหนเดี๋ยวเราค่อยเรียนกันในบทเรียนต่อไปนะครับอินชาอัลลอฮ์ส่วนพระนามของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในค่ำคืนนี้ หลังจากที่เราได้ให้ความหมายกันไปทั้งหมด36ชื่อแล้วเนี่ยวันนี้มีอีกชื่อหนึ่งพี่น้องอัลลอฮ์ตะอาลาทรงมีพระนามว่าอัสสลาม อัสสลามเคยได้ยินไหม ใช่ไหมครับมีคนเคยได้ยินคนชื่ออับดุลสลามไหมใช่ไหมครับอัสสลามแปลว่าอะไรพี่น้องอัสสลามแปลว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรงเป็นผู้ทรงบริสุทธิ์อัสสลาม บางคนแปลบอกว่าอัลลอฮ์ตะอาลาหมายถึงอัลลอฮ์ตะอาลาผู้ทรงสันติ ชื่อนี้หมายถึงพระองค์คือผู้ทรงบริสุทธิ์ทรงปลอดภัยจากสิ่งที่เป็นข้อตำหนิข้อบกพร่องไม่ว่าจะเป็นในลักษณะ ในการงานหรือในซาตของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแปลว่าอัลลอฮ์ตะอาลาพระองค์ทรงปลอดภัยปราศจากจากตำหนิและข้อบกพร่องทั้งหมดอัลลอฮ์ตะอาลาไม่มีคู่ครองอัลลอฮ์ตะอาลาไม่มีบุตรไม่มีลูกอัลลอฮ์ตะอาลาไม่ง่วงไม่นอนไม่เหนื่อย ใช่ไหมครับอัลลอฮฺตะอาลาไม่พักผ่อนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่หลงลืมไม่อธรรมใช่ไหมครับและอีกหลายๆคุณลักษณะที่เป็นคุณลักษณะที่บกพร่องและน่าตำหนิฉะนั้นอัลลอฮฺตะอาลาจะไม่มีคุณลักษณะต่างๆเหล่านี้นี่แหละคือความหมายของอัสสลามและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายังเป็นผู้ให้ความปลอดภัยแก่บ่าวของพระองค์ด้วย ใช่ไหมครับอัลลอฮฺตะอาลาเป็นผู้ปลอดภัยเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วอัลลอฮฺตะอาลายังให้ความปลอดภัยแก่บ่าวของพระองค์คนไหนพี่น้องคนที่ปฏิบัติตามคำสั่งของพระองค์บรรดานบีบรรดารอซูลใช่ไหมครับเพราะอะไรเพราะอีหม่านที่สมบูรณ์ของพวกเขาเพราะการปฏิบัติอิบาดะห์ที่สมบูรณ์ของพวกเขาโดยเหตุนี้อัลลอฮฺตะอาลาจึงตอบแทนบรรดาผู้ศรัทธาผู้ที่มีความยำเกรงด้วยกับอะไรพี่น้องในโลกอาคิเราะห์ด้วยกับอะไรครับด้วยกับสวรรค์และสวรรค์เนี่ยมีชื่ออยู่ชื่อหนึ่งมีชื่อว่าอะไร ดารุส สลาม ดารุสสลามเป็นหนึ่งในชื่อของสวรรค์ใช่ไหมครับอัลเลาะห์ตะอาลาบอกว่าละฮุมดารุสสลามอินดะร็อบบิฮิมพวกเขาจะได้รับบ้านหรือที่พำนักโลกที่ปลอดภัยแบบไหนนะที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาปลอดภัยจากอะไรปลอดภัยจากสิ่งที่บกพร่องและน่าตำหนิเช่นชาวสวรรค์จะไม่ง่วงชาวสวรรค์จะไม่นอนหลับชาวสวรรค์จะไม่ขับถ่ายชาวสวรรค์จะไม่เจ็บป่วย จะไม่มีความทุกข์มีความโศกมีความกังวลไม่มีสิ่งต่างๆเหล่านั้นเลยสิ่งต่างๆนี้จะหมดไปจากชาวสวรรค์เมื่อเขาได้เข้าสู่สวรรค์นะครับและด้วยเหตุนี้เองอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงได้สั่งใช้ให้ บ่าวของพระองค์นั้นเวลาเจอหน้ากันกล่าวว่าอะไรพี่น้อง กล่าวว่า เรากล่าวว่าอะไรอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์แล้วแปลว่าอะไรพี่น้องอัสสลาม แปลว่าอะไรอัสสลาม สลามแปลว่าอะไร บางคนบอกว่า ขอให้ท่านได้รับกับความสันติ ใช่ไหมพี่น้องฟังให้ดีนะอัสสลามุอะลัยกุมมีความหมายสองอย่างหนึ่งอัสสลามุอะลัยกุมหมายถึงเราเนี่ยกำลังขอดุอาให้กับพี่น้องของเรา ใช่ไหมครับขอดุอาให้แก่พี่น้องของเราโดยการกล่าวชื่อของอัลลอฮ์อัสสลามเห็นไหมอัสสลามชื่อของใครชื่อของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นเวลาที่เรากล่าวชื่อของอัลลอฮ์แปลว่าเราตะบัรรุก อันนี้ตะบัรรุกมัชรูทำได้ใช่ไหมครับเราขอดุอาจากอัลลอฮ์พระองค์ทรงมีพระนามว่าอัสสลามขอดุอาให้แก่พี่น้องของเราให้เขาได้รับกับความปลอดภัย ใช่ไหมครับให้เขาได้รับในสิ่งที่ดีงามอีกความหมายหนึ่งคืออะไรพี่น้องอัสสลามุอะลัยกุมแปลว่าฉันขอสัญญา ฮะแปลว่าฉันขอสัญญาว่าฉันจะท่านเนี่ยเราอัสสลามุอะลัยกุมท่านเนี่ยจะได้รับแต่สิ่งที่ปลอดภัยจากตัวฉัน อัสสลามุอะลัยกุมแปลว่าฉันขอสัญญาว่าท่านจะได้รับแต่สิ่งที่ปลอดภัยจากตัวฉันฉันจะไม่ทำร้ายท่านฉันจะไม่ด่าทอท่านฉันจะไม่ลักขโมยท่านฉันจะไม่ข่มเหงท่านใช่ไหมครับนี่แหละคือความหมายเวลาที่เรากล่าวให้สลามกันฉะนั้นเวลาที่เราให้สลามกันเราจะต้องนึกถึงความหมายเหล่านี้ด้วยแล้วทำไมพี่น้องอัลเลาะห์ตะอาลาสั่งใช้ให้เราให้สลามกันและการให้สลามกันในดุนยาเนี่ยคือสาเหตุที่สำคัญที่จะทำให้เราเข้าสู่ดารุสสลามในสวรรค์ ใช่ไหมครับสลามในดุนยาและจะเป็นคำทักทายของชาวสวรรค์ในโลกอาคิเราะห์และยังเป็นสาเหตุที่จะทำให้เราได้เข้าสวรรค์ตรงไหนพี่น้องท่านรอซูลบอกลาตะดคุลุนญันนะฮัตตาตุมินูท่านรอซูลบอกพวกท่านทั้งหลายจะไม่ได้เข้าสวรรค์ ลาตะดคุลุนญันนะจะไม่ได้เข้าสวรรค์จนกว่าพวกท่านทั้งหลายจะรักกันวะลาตุจนกว่าพวกท่านทั้งหลายจะศรัทธา จนกว่าพวกท่านทั้งหลายจะศรัทธาวะลาตุมินูฮัตตาตะฮาบูและพวกท่านทั้งหลายจะยังไม่ใช่เป็นผู้ที่ศรัทธาจนกว่าพวกท่านทั้งหลายจะรักกันและท่านรอซูลบอกอาฟะลาอะดุลลุกุมอะลาชัยอินอิซาฟะอันตุมูฮุตะฮาบับตุมเอาไหมเดี๋ยวฉันจะบอกให้ถึงการงานหนึ่งหากพวกท่านปฏิบัติได้พวกท่านทั้งหลายจะรักกันทำอะไรพี่น้องอัฟชุสสลามะไบนะกุมให้สลามกันให้กว้างขวางเจอหน้ากันให้สลามพบตรงนั้นพบตรงนี้ให้สลามกันให้มากๆฉะนั้นนี่เป็นสาเหตุจะทำให้เรานั้นรักกันแล้วเมื่อเรารักกันแสดงว่าเรานั้นเป็นผู้ที่ศรัทธาและเมื่อเราศรัทธาก็แปลว่าเราจะได้เข้าสวรรค์ฉะนั้นนี่คือสาเหตุที่สำคัญที่จะทำให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมตตาพวกเราในวันกิยามะห์ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานสิ่งที่ดีงามและประทานความโปรดปรานจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้แก่พวกเราทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์ศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม